สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะกรรมการผู้เข้ารับการประเมินห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ ดิฉันนางสาวชนิตรางานยางหวาย ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกการสอนภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นครูผู้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านภูเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง วันนี้ดิฉันขอมานำเสนอผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อเรื่องคือ การพัฒนาทักษะการเขียนประโยคภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ ทู อาร์ ซี ดี ความสำคัญแนวคิด หลักการหรือแรงบันดาลใจของนวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภาษาอังกฤษมีบทบาทและความสำคัญมากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงเป็นเหตุให้หลักสูตรภาษาอังกฤษจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้านวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนไปจากแนวการสอนเดิม ที่เน้นรูปแบบหลักไวยากรณ์ที่ถูกต้อง ซึ่งมีการค้นพบว่าผู้เรียนไม่สามารถนำความรู้ที่เรียนมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และทักษะการเขียนที่เป็นทักษะที่นักเรียนส่วนมากให้ความสนใจน้อย และได้รับการพัฒนาในทักษะการเขียนน้อยที่สุด เพราะเป็นทักษะที่ยากที่ผู้สอนจะทำให้นักเรียนเกิดความชำนาญในทักษะนี้ได้ และจากการจัดการเรียนการสอนทำให้ครูผู้สอนพบว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านภูเงิน ขาดความสามารถในทักษะการเขียนคือ นักเรียนขาดการเรียนรู้ ทักษะการเขียนที่ถูกต้อง นักเรียนมักลอกตามครูหรือเพื่อนมากกว่าการเขียนด้วยตนเอง นักเรียนขาดความรู้ด้านไวยากรณ์ ซึ่งทำให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่าย การเรียนภาษาอังกฤษ และทำให้นักเรียนขาดทักษะการเขียนภาษาอังกฤษ หรืออ่อนในด้านนี้ แม้กระทั่งการมอบหมายงานให้นักเรียนทำต่างๆ ทำให้นักเรียนเกิดความกังวลและอคติทุกครั้งที่ต้องเรียนการเขียนหรือการทำงานเขียนต่างๆ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษในอนาคตของนักเรียนด้วยการแก้ปัญหาและนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้
แนวทางการ
ด้วยเหตุนี้ครูผู้สอนจึงได้มีการประชุมหาความร่วมมือ พี แอล ซี ร่วมกับครูท่านอื่นในโรงเรียน ในการแก้ปัญหาทักษะการเขียนประโยคภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีการวางแผนการดำเนินงาน ออกแบบกิจกรรมและเครื่องมือวัดผล โดยครูผู้สอนได้มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ ทู อาร์ ซี ดี Model ซึ่งครูผู้สอนได้บูรณาการมาจากทฤษฎีการเรียนรู้ตามธรรมชาติสมอง Brain Based Learning หรือ บี บี แอล เป็นทฤษฎีรูปแบบหนึ่งที่ได้รับการยอมรับ เพราะเชื่อว่าเป็นวิธีการที่จะช่วยให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จและมีความสุขกับกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ตามบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ และสอดคล้องกับการทำงานของสมองตนเอง ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้กิจกรรมการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และมีกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงองค์ความรู้ระหว่างความรู้เดิมและความรู้ใหม่ แล้วทำให้เกิดความคิดรวบยอด จากนั้นผ่านกระบวนการฝึกทักษะที่ซ้ำกันหลายๆ ครั้ง ซึ่งจะทำให้สมองรู้จักและคุ้นเคยกับความคิดรวบยอดที่เกิดจากความรู้ใหม่ที่รับเข้ามา กระบวนการนี้จะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น สามารถสะท้อน วิเคราะห์ อธิบาย เปรียบเทียบความคิดรวบยอด ทักษะและความรู้ของเรื่องที่กำลังเรียนรู้ และเรื่องอื่นๆได้ ทำให้สามารถควบคุมเข้าใจความคิดรวบยอด ทักษะและความรู้นั้นได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้การพัฒนาทักษะทางภาษามีประสิทธิภาพมากขึ้น การดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ ทู อาร์ ซี ดี Model ครูผู้สอนได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ โดยประยุกต์ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ ทู อาร์ ซี ดี Model มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง Review Stage ซึ่งเป็นกิจกรรมทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนที่ได้เรียนมา เพื่อเป็นการกระตุ้นสมองของนักเรียนเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาก่อน ว่ามีมากน้อยเพียงใด สอง Review Stage เป็นขั้นที่ครูผู้สอนจะต้องให้นักเรียนได้เรียนสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น เช่น คำศัพท์ ประโยคภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นสมอง เช่น ภาพ เสียง หรือสื่อการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า การใช้วัตถุ สิ่งของที่หลากหลาย สีสันสดใส กระตุ้นความสนใจได้ สาม Conclusion Stage เป็นขั้นสรุปความรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ สี่ Doing Stage ขั้นที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงจากการทำแบบฝึกหัดทักษะที่ครูผู้สอนได้ออกแบบ เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตาม ทู อาร์ ซี ดี Model จากการที่ครูผู้สอนได้ใช้การประยุกต์ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ ทู อาร์ ซี ดี Model โดยรวมพบว่าทักษะการเขียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านภูเงิน มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดแปดห้า และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สามจุดสองห้าสาม และจากค่าทดสอบสถิติ T-test Dependent พบว่าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้เพราะผู้เรียนเกิดความพึงพอใจในการเรียนและได้รับการฝึกทักษะการเขียนภาษาอังกฤษจากกิจกรรมที่ผู้เรียนได้รับ ได้ฝึกฝนปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน นอกจากนี้ สื่อการสอนและชิ้นงานที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก็มีความหลากหลาย สร้างแรงจูงใจทำให้กิจกรรมที่ครูสอนนำไปสู่การรับรู้ เข้าใจในเนื้อหาได้อย่างแท้จริง